ครับผมท่านไหนสนใจนะครับนกพร้อมฝึกครับผม เคยเข้าพเนียดแล้วครับพี่น้อง เสียงกลางไปหาใหญ่ เป็นนกหนึ่งกุ๊กนะครับผม นี่ครับ สนใจ เอาไปฝึกครับไปฝึกเองนะครับพี่น้อง ทักมาครับ นี่กำลังคึกเลยครับ ลงฝั่งนู้นละเรียกอยู่ นู่นครับ เอาคลิปนี้ก็ขอจบ เพียงเท่านี้นะครับผมท่านใดสนใจก็ ทักมาได้ครับผม เบอร์โทรก็ทิ้งไว้ให้ ด้านล่างครับผม